การเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และการศึกษา ทำให้เกิดการพัฒนาด้านเทคโนโลยีต่างๆ รวมทั้งการป้องกันโรค และการส่งเสริมสุขภาพ โดยมุ่งหวังเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชน ได้เข้าถึงการให้บริการทางด้านสุขภาพให้ได้มากที่สุด เพื่อสนองต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว การพัฒนาบุคลากรสาธารณสุข เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้น มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จึงได้มีนโยบายที่จะพัฒนากำลังคนด้านสุขภาพ โดยยกร่างหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต ต่อเนื่อง 2 ปี ขึ้นในปีพุทธศักราช 2541 ที่คณะเภสัชศาสตร์ และวิทยาศาสตร์สุขภาพ โดยเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุข โดยวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่น กับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จัดการเรียนการสอนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ในปีพุทธศักราช 2545 คณะก็ได้เปิดหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตภาคพิเศษ โดยจัดการเรียนการสอนในวันเสาร์และวันอาทิตย์เช่นเดียวกัน ทั้งสองหลักสูตรได้ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน ปีพุทธศักราช 2546 คณะสาธารณสุขศาสตร์ ก็ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเป็นคณะ และมีคณบดีคนแรกคือ ศาสตราจารย์ดร.สมจิตสุพรรณทัศน์ และคณบดีคนที่สองจนถึงปัจจุบันคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สงครามชัยลีทองดี โดยมีการบริหารงานภายใต้วัตถุประสงค์หลักดังนี้ 1. ผลิตและพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ในการจัดการบริการระดับชุมชน อย่างมีบูรณาการมีการเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. ผลิตและพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตามความต้องการของแต่ละประเทศ 3. พัฒนาการวิจัยทางสาธารณสุขศาสตร์และวิทยาศาสตร์สุขภาพ โดยมุ่งเน้นกระบวนการสร้างองค์ความรู้แบบองค์รวมและบูรณาการ 4. พัฒนาการบริการวิชาการทางด้านสาธารณสุข ให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมขององค์กร และตอบสนองการพัฒนาและการจัดการระบบบริการทางสุขภาพ 5. ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม อันดีงามทางภูมิปัญญาไทยด้านสุขภาพ ให้สามารถถ่ายทอดและดำรงอยู่ในสังคมไทย ได้อย่างมั่นคงและมีศักดิ์ศรี คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรต่างๆในปัจจุบันดังนี้ หลักสูตรในระดับปริญญาตรี ประกอบด้วย 3 หลักสูตรคือ 1. สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต มีการจัดการศึกษาคือ หลักสูตร 4 ปี เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ และหลักสูตรระบบเทียบเท่า เรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์ 2. วิทยาศาสตร์บัณฑิต โภชนาการและการจัดการความปลอดภัยในอาหาร 3. วิทยาศาสตร์บัณฑิต อนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย หลักสูตรในระดับบัณฑิตศึกษา ประกอบด้วย 2 หลักสูตรคือ 1. หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต โดยเปิดสอนใน 3 สาขาวิชาเอกคือ 1. การส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ 2. การจัดการระบบสุขภาพ 3. อนามัยสิ่งแวดล้อม 2. หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต หลักสูตรภาษาไทย ปัจจุบัน คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ผลิตบัณฑิตและมหาบัณฑิตไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น 4,337 คน เพื่อเป็นการตอบสนองต่อความต้องการพัฒนาบุคลากรทางด้านสาธารณสุขของประเทศไทย คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้กำหนดพันธกิจเพื่อการพัฒนาดังนี้ 1. ผลิตและพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถเชิงวิชาการ สาธารณสุขภายใต้บริบทของการแข่งขันอย่างมีคุณภาพ 2. ส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อพัฒนาระบบสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชน 3. จัดบริการวิชาการทางด้านสาธารณสุขที่เหมาะสมให้แก่ชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมในระดับชุมชน 4. ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพ 5. บริหารจัดการด้านวิทยาการสมัยใหม่ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้การทำงานของทีมบริหารงานคณะ และความร่วมมือของคณาจารย์ ตลอดจนการทำงานอย่างหนักของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วง สมดังปรัชญาของคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่ว่า เรียนรู้สู่ปัญญา พัฒนาสุขภาพ
เป็นตระหง่านสถานที่ศึกษางามตรงทิวปลิวบอกมาเรื่องเขาเด่นตารุ่งเรืองอาราม สถาบันเราร่มเย็นเด่นงามผู้มหาสารคามทรงนามกระก้องขจรไกล
เป็นศูนย์รวมศาสตร์ศรัทธาเจริญรุ่งการวิชาล้อมรวมปัญญาเถิดไทย
องค์ธัญญามหาวิทยาลัยเธอทำรงไทยให้เจริญชั่วการงานไกล
เขา ดุจแสงแรงรุ่งแห่งปัญญา งามประภาเรืองรุ่งเชิดชัน
เราภูมิใจไปสามัคคี